โอเค ถ้าใครที่เป็นเพื่อนเฟซอาจารย์ก็แชร์ได้นะถ้าจะแชร์
โอเคครับ
อยู่ซอยไหนเนี่ยอยู่แยกนี้ไหมหรืออยู่แถวไหน
อยู่
พระประแดง
ไม่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
ซอยนี้ โอเค เอาเป็น รองทรง
ตรง
ของเก่าก็ได้เป็นรองทรงสูงนะ ใช่ไหมใช่ปะ เป็นรองทรงสูงนะ รองทรงสูงแต่พี่จะไม่เอาขาวมากนะ
ครับ
ก็อาจจะขึ้นเป็นเบอร์สองแล้วเก็บขอบนิดหน่อยเหตุผลที่ที่ไม่เอาสูงเพราะว่าของเรามันมี
ครับ
เป็นคลื่นไขมันตรงนี้ถ้าไปเอาสั้นดูแล้วมันจะโชว์เยอะเกินแล้วมันจะไม่สวยแล้วเดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นเบอร์สองเนาะโอเค เนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเราเราเรียกว่าเราวิเคราะห์ เราวิเคราะห์โครงกระโหลกของลูกค้าเนาะบวกกับเส้นผม อะไรที่มันหลีกเลี่ยงให้ลูกค้าดูดีเราสามารถหลีกเลี่ยงได้แนะนำได้ไม่ใช่ตัด ตัดตะบี้ตะบันตัดเข้าใจความหมายว่าแทนที่แทนที่อ่ามันมีจุดกล้องเวลาอาจารย์อธิบายเนี่ยเวลาอธิบายส่งมาที่นี่อ่า
ครับ
เวลาเวลาที่ลูกค้ามาเราตะบี้ตะบันตัดโดยที่ไม่เราไม่ได้ดูข้อบกพร่องของลูกค้ามันก็จะทำให้โอเคลูกค้าไม่รู้ด้านหลังถูกต้องปะล่ะแต่คนนี้เขามองดังนั้นเราเราแนะนำอะไรได้เราก็แนะนำอย่างนี้อาจารย์จะแนะนำให้ไปขึ้น ขึ้นทรงด้านหลังด้วยเบอร์สอง เพื่อให้ทางบริเวณช่วงนี้พอสมควรนะ อ่าต่อกันที่ที่นี่แน่นปกติขึ้นขึ้นทรงปกติเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตามสเต็ปตามที่เราทำงานนะ ดูดูองศาของการเปิดหน้าแบตเตอรี่ เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าตาเปิดขึ้นขึ้นอย่างนี้นะถ้าตาเปิดขึ้นอย่างนี้นะ เห็นไหม นวลมันจะมีมันจะมีทันทีแต่ถ้าแต่ถ้าตาทำอย่างนี้ ถ้าตาทำอย่างนี้ ไถขึ้นแล้วดึง ดึง ดึงมันก็จะกลายเป็นขอบเข้าใจว่าดังนั้นถ้าเราจะไถไม่ให้เป็นขอบ เราต้องเปิดหน้าแบตเตอรี่ประมาณแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมจะเป็นลักษณะนี้นะจำเรื่องของวิธีการไถไว้ จะเป็นลักษณะนี้ รู้สึกได้ว่าขอบแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะเวลาเราเก็บเราจะเก็บบริเวณขอบตรงนี้น้อยมาก ผมที่เป็นลักษณะนี้ใช้ความคว่ำลง แล้วก็ไถลงลักษณะนี้ เพราะถ้าเราถ่ายถ่ายขึ้นมันไม่กินเพราะว่าขนลูกค้าย้อนขึ้นเข้าใจป่ะเออ ข้อมูลนิดนึงครับ ยากนะ บางทีการทำงานเราต้องเรารู้อาจารย์จะรู้แล้วว่าอ่าโอเคหัวลูกค้าเป็นคลื่นแบบนี้เราจะแนะนำยังไงให้ลูกค้าออกมาโอเค ดังนั้นเราจะไม่เน้นขาวมาก เอาพอประมาณ แล้วก็จะไม่ใช่สูงจนเกินไป บางทีทั้งทั้งทั้งสั้นทั้งไล่เฟดอีกมันก็ไม่ได้ไม่เหมาะสมอ่ะ แต่ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการทำเราก็ทำได้นะแต่ถ้าเราสามารถแนะนำให้ลูกค้าดีก็จะดีกว่า เรายังไม่ คราวนี้มาดูนะ การลบขอบที่อาจารย์บอกแล้วว่าต้องมือเบาๆ เนี่ยถ้าเราขึ้นดีถ้าเราขึ้นดีขอบจะน้อยแต่ใช่ว่าจะไม่มีก็แค่เอาหวีตั้งแล้วก็ดันหวีขึ้น จะไม่กดน้ำหนักมือก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เออ
กล้องชัดของจริง
ไล่เก็บไปเรื่อยๆของต้าต้าช่วยเก็บภาพนี่เลยภาพที่ที่ที่เออเก็บไว้เก็บภาพไว้นิดนึงโอเค
ได้ครับได้
ไว้เป็นสื่อการสอน นี่เราก็ลบขอบธรรมดา ไม่ต้องอันนี้ไม่ไม่ต้องไปกดหวีงอเยอะไม่ต้องแค่ธรรมดา วางหวีเบาๆสัมผัสหวีเบาๆ มันยากตรงน้ำหนักมือเรานี่แหละทั้งสองทั้งสองมือเลย ถ้ามือเราไม่นิ่งพอ ถ้ามือเราไม่นิ่งพอโครงสร้างของมันก็จะไม่สวย
ครับ
อืม สร้างภาพหน่อยส่งให้แม่ดูส่งให้เพื่อนให้แฟนดูว่ากูเรียนตัดผมนะอะไรแบบเนี้ยเออ นี่ย้อมผมทำเองวะเนี่ย
อ่ะ
ทำกันเองใช่ไหมอืม ตอนนี้ผมปิดไฟก่อนปิดไฟไฟมันขาว โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะเอากล้องมาต้องช้าๆ กล้องมาต้องกล้องมา
โอ้โทษ
อยากสวยอยากตัดสวยอยากเก่ง ต้องมองกระจกให้เป็น ถ้าคุณมองกระจกเป็นคุณสวยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เวลาวางโค้งอ่ะ มุมบนพยายามเปิดหน้าแบตเตอรี่ไว้ด้วย ไม่ใช่ปลายคิ้วหาย และนี่เราขึ้นเบอร์สองนะเบอร์สองโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเบอร์สองอาจารย์จะไม่ค่อย ไม่ค่อยสะบัดจะไม่ค่อยได้ใช้เทคนิคการสะบัดสักเท่าไหร่ อาจารย์จะใช้เทคนิคของการเก็บเก็บด้วยหวี ถ้าเป็นในกรณีขึ้นเบอร์สองนะ เบอร์สองอ่ะ ถ้าตัดนะ จำไว้เลยว่า สาวหล่อที่ชอบตัดทรง two block เนี่ย พยายามขึ้นเบอร์สอง ถ้าเขาไม่ต้องการแบบเอา fade ๆนะบอกพี่ครับเอาขาวๆเลย ถ้าโดยโดยปกติแล้วอ่ะที่สาวหล่อจะไม่ค่อยชอบให้ ให้ให้มันเกิดขาวนวลกลืนชัดเจนมากหรือเป็นงาน fade แบบชัดๆอ่ะเขาจะเน้นให้มีให้มีเงาขึ้นมาหน่อยดังนั้นเบอร์สองแล้วเก็บด้วยหวีเนี่ยมันจะมันจะทำให้ให้ดูดีกว่าให้ดูละมุนมากกว่า โค้งเข้าอย่างนี้นะไม่ใช่โค้งเตลิดขึ้นนะ นิ้วโป้งบังคิ้วไว้นิดนึงแล้ววางมุมแบตเตอรี่ลากลงเบาๆมีแปด มีเก้า มีเก้า มีสิบ นี่ สิบเอ็ด พับหูวาง สิบสอง เอียงคอลูกค้านี่ นี่ จำได้ไหมเรื่องการกัน เรื่องของการกันขอบลูกค้าที่ ต้นคอใหญ่ เราจะไม่เอาลงแพรออกข้างนี้ถูกต้องไหมมันจะไปเพิ่มความใหญ่ให้กับคอลูกค้าดังนั้นเราสามารถเก็บเข้ามุมได้นิดหน่อย เพื่อให้คอลูกค้าดูดูเป็นมีเชฟอะมี V shape เกิดขึ้นเข้าใจความหมายไหม กล้องมานี่กล้องเดินนี่หายป่ะมันจะมีความเป็นอย่างนี้แต่ถ้าไม่ใช่เรากันลักษณะอย่างนี้เข้าใจไหม เนี่ยบางทีจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราเราเราเป็นช่างเราต้องรู้เราต้องทำให้ลูกค้า ถอยมาดู เห็นไหมมันก็จะเกิดความเงาเกิดขึ้นโดยที่โดยที่อาจารย์ไม่ได้ใช้เบอร์หนึ่ง แต่เดี๋ยวอาจจะต้องมีใช้ด้านหลัง เก็บไป
ดูมุมด้วยนะ
เห็นไหมดูอาจารย์ดูอาจารย์ใช้มุม ดูอาจารย์ใช้มุมของแบตเตอรี่เห็นป่ะดูอาจารย์ใช้มุมเห็นป่ะ เห็นไหมดูอาจารย์ใช้มุม โค้งซ้ายก็จะใช้มุมล่างเห็นไหมโค้งขวาก็จะใช้มุมมุมบนจะเป็นลักษณะนี้ในการในการทำงานถ้าเรารู้จักมุมอ่ะถ้ารู้จักมุมอ่ะมันจะมันจะทำงานง่าย อารมณ์ประมาณเหมือนว่าถ้าเรารู้จักอุปกรณ์ทุกอย่างมันสามารถทำงานได้หมด โอเคเดี๋ยวคราวนี้อาจารย์จะสะบัดด้านหลัง เป็นเบอร์หนึ่ง เป็นเบอร์หนึ่ง ปรับความชิดแล้วก็สะบัดขึ้น อาจารย์แล้วทำไมไม่เก็บหวีอ่ะเออ เก็บด้านหลังด้วยหวีจะยากนิดนึงเพราะช่วงระหว่างตรงนี้จะยากดังนั้นเราก็เลยใช้วิธีการสะบัดจะง่ายกว่า ถ้าลูกค้าที่ที่อะไรอ่ะ ที่ลักษณะมีเนื้อหน่อยทุ้มๆนิดๆเนี่ยสะบัดจะง่ายมาก เพราะว่าเต็มอ่ะเข้าใจว่าดังนั้นการเต็มมันก็จะไม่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  ผิวหนังไม่ได้เหี่ยวย่นเหมือนคนผอมๆไงดังนั้นการสะบัดอ่ะมันจะง่าย คิดแค่นี้ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเยอะ วิธีสะบัดทำยังไงก็ไปจำเอาไว้แค่นั้นเอง เรียนกับอาจารย์ไม่ต้องไปจำอะไรมันเยอะแยะมากมาย ทำให้มันถูกต้องแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวก็ทำซ้ำเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะเราก็เราก็เราก็ได้ขึ้นมาแล้ว แน่นอนอาจารย์จะไม่สะบัดสูงขึ้นมาถึงตรงนี้แน่นอนเข้าใจความหมายไหมแต่เรารู้สึกว่าตรงนี้ยังมีก้อนๆดำๆนะก็เดี๋ยวใช้วิธีการใช้กรรไกรฟันปลา ทำให้มันเกิด กลมกลืนมากยิ่งขึ้นให้มันซอฟต์ลงไปหน่อยไม่ดูเป็นก้อนๆมันก็จะจัดอยู่ในหมวดของการแก้หลุมดำเข้าใจยังเออก็ใช้กรรไกรฟันปลา เอาตีผมเบอร์ ศูนย์จุดห้า นิดนึง เพิ่มความสว่างให้บริเวณท้ายทอยขึ้นมาหน่อย เร็วเร็วนะ โอเค คราวนี้ อาจารย์จะเก็บกรรไกรฟันปลา จุดนี้ จุดที่เราจะเชื่อมต่อกันที่ทำให้มันดูกลืนอ่ะเนี่ยคือบริเวณช่วงนี้เนาะ ข้างบนเอาความยาวออกเยอะไหมพอประมาณหรือว่าแล้วแต่
เอาเอาออกนิดนิดนึงครับ
อ่าโอเคได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้มันนวลกลืนก็แน่นอนกรรไกรฟันปลานะ ไล่ขึ้น ให้มันดูละมุนมากขึ้นอ่ะ ไล่ไป สังเกตการทำงานของอาจารย์ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้พูดเทคศัพท์เทคนิคเยอะมาก ของจริงคือของจริงคือการทำงานของจริง ของจริงนั่นแสดงว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาหน้างานได้เป็นด้วย เราไปตัดมีคนแนะนำไหมไม่ ก็ตัดตัดใช่ คราวนี้มันทำให้เรารู้ด้วยป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะเออพี่ครับผมตัดรองทรงสูงแต่พี่ผมไม่เอาข้างล่างขาวเยอะเกินนะเราไม่ต้องไถสูงมากเนี่ยอย่างเงี้ยได้ มันจะทำให้เรามันมันดูดีนะมันดูดี เพราะพี่พี่จะเป็นช่างลักษณะประเภทว่าแก้ไขงานเพื่อให้ลูกค้าดูดี ไม่ใช่ไม่เราจะไม่สักแต่ว่าตัดไง ทำให้ลูกค้าดูดีอ่ะ คนหล่อคนผมหยิกมันก็หล่อได้ในสไตล์ผมหยิกไง เนี่ยเดี๋ยวผมข้างหลังนะตัดดีๆอ่ะพี่ข้างบนอ่ะตัดดีๆโคตรสวยเลยประเภทไฮไลท์แบบเนี้ย ตัดง่ายมาก เอาออกอย่างหน่อยๆนะ ไม่ต้องเอาเยอะ อ่าโอเคไปกล้องมานี่โอเค ปกติแสกอย่างนี้ใช่ป่ะใช่ไหมข้างนี้ไหม
ไม่ค่อยได้ปรับเลย
ไม่ก็ได้ปัด
ใช่ครับอยากจะให้เอาข้างหน้าออกให้มันเท่ากันเลยตอนนี้มันไม่เท่ากัน
ข้างหน้า
ใช่ครับ
ตรงตรงอื่นอ่ะอยากอยากโศกเหมือนกันแหละแต่ข้างหน้าจะหยิกหยิกเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เราสังเกตข้างหน้าจะหยิกอะ เอาปกติจะแปลกไม่เป๋ไปข้างนี้ไหม
ไม่ปกติไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่เป๋ ไม่ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป๋ไปทางไหน ก็มีข้างนี้แหละที่มันโอเค อืม นี่ขนาดยังไม่ได้ตัดนะ แค่มุมกล้องไปนู่น โอเคเอาออกนิดหน่อยนะ
ครับ
อ่ะแป๊บนึงเฉย ถูกไหมเนี่ยเออ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะตัดข้างบนตัดจากข้างหลังไปข้างหน้า จะใช้วิธี point cutting ตัด ดึง section ทีละแถว แถวต่อไป ปึ๊บก็ ก็แถวเดียวกันต่อ มันไม่ได้แตกต่างอะไรกับก การที่เราตัดจากหน้ามาหลังตรงกลางแล้วก็ซ้ายแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอาจารย์เริ่มซ้ายก่อนใช่ไหมแล้วก็มาอย่างนี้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 ใช่ไหมเออ เอ่อเพียงแค่เปลี่ยนวิเอ่อเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมุมทำ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เหมือนมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตอนเริ่มต้นเข้าใจความหมายไหม เรากันหน้าผากใช่ไหม ไม่ของเก่าเรา
ของเก่ากันครับ
เหมือนจะกันใช่ เนี่ยนะด้านในหยิกนะเห็นไหม
ใช่
ด้านในหยิกแต่ด้านบนโอเคเหรอ เอาข้างหน้าออกหน่อยนะโอเคครับ ถ้าเราจะตัดข้างหน้าให้มันสั้นเราจะต้องโน้มแล้วดึงด้านล่าง แล้วก็ตัดผลลัพธ์มันถึงจะสั้น แต่ถ้าเราตัดด้านล่างแต่ดันยกขึ้นบนขึ้น ด้านล่างด้านหน้าไม่สั้น หยิกจริงข้างหน้า แต่เดี๋ยวเรา ถ้าเราเข้าใจหลักการของวิธีการตัดนะ ต่อให้เรามองอาจารย์ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะเข้าใจเอง อืม อืม ไม่เลยครับ โอเค ความยาวโอเคนะสบายหน่อยนะ
ประมาณนี้ก็ได้ครับ
อ่าไม่ไม่เอาบางนะอ่าโอเค เห็นไหมทำไม ทำไมทำไมทำไมอาจารย์ถึงถามว่าต้องต้องซอยบางเพราะความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันหนาถูกต้องไหมแต่ความยาวมันโอเคแล้วแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไรครับประมาณนี้นั่นแสดงว่าลูกค้าชอบให้ผมมีความหนาเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะจบทั้งสองฝั่งเข้าใจความหมายไหมแต่ถ้าถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ครับลดให้สั้นอีกหน่อยได้ไหมได้ครับ แล้วความหนานะครับไม่ต้องซอยครับมันก็ได้ครับเข้าใจความหมายไหมดังนั้น การจะเป็นช่างที่ดีอย่าปากเงียบปากอย่าหนัก เวลาทำงานอาจารย์จะถามการทำงานเป็นส่วน พี่ทรงลองทรงสูงได้ครับโอเค เราก็เราก็ทำตามขั้นตอนเสร็จปุ๊บแต่ปัญหาลูกค้าเป็นลักษณะคลื่นด้านหลังนะก็ไม่ต้องเอาขาวมากไม่ต้องขึ้น หนึ่งจุดห้า ขึ้นเบอร์สองแล้วไล่ขอบขาวนวลเกินเสร็จปุ๊บพอด้านบนทำงานด้านบนเสร็จปุ๊บพี่ข้างบนเราออกเยอะไหมไม่ต้องเยอะมากเราก็ตัดตามไปพอเราตัดออกมาแม่นยำแบบนี้ ความยาวมันแม่นแล้วนั่นแสดงว่าความยาวก็จบพี่เอาหนาไหมซอยบางไหมไม่ซอยครับก็คือจบในการทำงานแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนของข้อที่สี่คือการกันค่าเข้าใจความหมายไหมอ่ะโอเคนะไปข้อที่สี่แล้ว มาวินต้องซ้อมเยอะๆนะ
ครับ
การกันคลื่นของเรา ก็บางคนก็เลิกเรียนแล้วบางคนก็ยังไม่ได้เรียนเดี๋ยวต่อไปก็ต้องหัดกันให้หมด จำไว้นะพวกคุณมาเรียนที่นี่เรียนเพื่อไปประกอบอาชีพจำไว้ อย่าเอาความเท่มาก่อนเอาทำมาหากินก่อนความเท่ความเท่มันไม่ต้อง ความเท่มันสามารถใช้ตังค์ซื้อได้เสื้อผงเสื้อผ้าการแต่งตัวนู่นนี่นั่น แต่ความรู้มันต้องใช้วิธีการเรียน การจำการฝึก ยกกล้องขึ้นหน่อยก็ได้ให้เห็นมุมหน่อยเออ ตามให้มันชัดให้คนดูเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ เราคนมาดูย้อนหลังเขาจะได้เห็นเขาจะได้เห็นมุม ยกตามได้หมดเลยอยู่ตรงไหนหามุมมาเอง มันจะได้เกิดความชัด ประมาณนี้หนวดเอากันเข้าปล่อยไว้นี้ โอเคครับอาจจะแป๊บนึงให้มันหยุด ผมอ่ะจริงๆแล้วเส้นผมมันมีหลายแบบดังนั้นเวลาในการเซ็ตผม มันก็จะต้องมีผลิตภัณฑ์หลายแบบเช่นกันอย่างนี้ผมหยักโศก จำไว้นะว่าผมหยักโศกถ้าเป็นสั้นๆอ่ะสามารถจะใช้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างได้เยอะมากกว่าผมตรงมากกว่าผมชี้ดังนั้นดังนั้นผมหยักโศกมันสามารถใช้อะไรบ้างเจลก็ได้แว็กก็ได้ pomade ก็ได้สเปรย์ก็ได้อะไรมันค่อนข้างที่ใช้ได้เยอะได้ได้หลากหลายเพราะว่าเส้นผม หยักโศก ปกติก็เป็นคนไม่เซ็ตอยู่แล้วถูกต้องว่า กล้องไปด้วย ไปด้วย basic ง่ายๆเลยนะเอา basic ง่ายๆถ้าเราจะเป็นช่างมือเราเนี่ยมือเรา มือเราเนี่ยเนี่ยมือเราเนี่ยมือเราเนี่ยเนี่ย ก็รู้สึกว่าหล่อแล้วนะเซ็ตได้แล้วเห็นป่ะแค่มือเราเห็นป่ะไม่ได้ทำใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นหวี อันนี้ลูกค้า ลูกค้าไม่ค่อยได้เซ็ตอยู่แล้ว หวีมันไปไหนแล้ววะ หวีโค้งเนี่ย เนี่ยหวีตรงๆอย่างเงี้ย เห็นไหมดูดิ เห็นไหมก็เท่ป่ะก็แค่หวีเข้าใจความหมายไหม คุณจะหวียังไงก็แล้วแต่ก็หวีไปมันก็ขึ้นลายมันก็ขึ้นมันขึ้นที่หัวแล้วก็สเปรย์บล็อกไปก็จบก็หล่อแล้ว เออก็หล่อจริงนะ <laughs> นะเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะจบแล้วห้าขั้นตอนหลักๆห้าขั้นตอนหลักๆของของการเรียนสูตรของเราเห็นปะหนึ่งขึ้นฐานส่วนที่สองส่วนที่สามด้านบนการการการเซตจบโอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย